แล้ว
ลองเล่าวิธีนางนิดนึง
ส่งสลิปปลอมไปให้ร้านค้าร้านค้าไม่ได้เช็คก็ส่งของมาวิธีที่สองก็หลอกว่ามีของนะเธอโอนเงินมาให้ฉันสิก็แบบไม่ส่งของให้เขา
อืม อืม อืม
มาเป็นแม่ค้าบ้างสลับจากลูกค้าเป็นแม่ค้า
อืม
step ที่สามนางก็คงแบบว่าเฮ้ยวิธีเดิมๆมันคงไม่ได้แล้วแหละเดี๋ยวมันจะสาวมาถึงกูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมกูนี่คือผู้ร้ายนะเดี๋ยวมันจะสาวมาถึงเอาเหรอ
อ่า เออ เหมือนมาก เหมือนจริงๆเออต่ออีกวิธีสุดท้ายที่ดูว่าพีคมาก
วิธีสุดท้ายที่พีคมากก็คือนางก็จะแบบทำตัวเป็นตัวลอยปุ๊บปุ๊บ นางก็จะไปถามร้านค้าว่าพี่คะพอดีหนูสนใจกระเป๋าใบนี้790เออ 700อ่ะ700เลขถ้วนๆ700
อ่า อ่า
บาทอะไรเงี้ยอุ้ยสวยจังเลยหนูขอข้อมูลหน่อยโอ้ยพี่ถูกใจขอเลขบัญชีขอชื่อด้วยก็ได้มาเลขบัญชีชื่อปุ๊บนางก็ไปเปิดร้านใหม่
อ่าเปิดไอ้เขาตัวใหม่ขึ้นมาขายกล้อง
ขายกล้อง ไอ้เขาตัวใหม่ปุ๊บขายกล้องค่ะราคา24,000ลดเหลือ 13,000ถูกๆเลยใครอยากได้
อืม
inbox มานะคะ
อืม
รีบๆอะไรอย่างนี้เดี๋ยวของหลุดนะอะไรอย่างนี้มีคนหนึ่งก็หูฉันอยากได้จังเลยสิก็เข้าไปซื้อพอเข้าไปซื้อปุ๊บพี่คะกล้องยังอยู่ไหมอะไรเงี้ยอยู่ค่ะน้องสนใจไหมคะอะไร
อ่าฮะ โอนตังมาเลยค่ะ
โอนตังมาได้เลยอะไรอย่างนี้นู่นนี่นั่นเสร็จนางก็คุยรายละเอียดกันเสร็จก็น้องโอเคค่ะพี่คะขอเลขบัญชีค่ะ
อือฮึ
ครับนางก็เอาเลขบัญชีร้านแรกอะไปให้
อ่าเอาไปให้กินนั่น
ไปให้อีนั่นอีนั่นเสร็จปุ๊บก็โอนตังไปปุ๊บ
อืม
อีกระเทยนี่บอกโทรไปร้านแรกพี่คะพอดีหนูที่ซื้อกระเป๋าอะค่ะ
แต่โอนเงินเกินไป
โอนเงินเกินไปอะแฟนโอนไปผิดอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืมมีผัวด้วยอีดอก
แอบเป็นชะนีไงทำเสียงชะนีนิดนึง
อ๋อเป็นชะนี นางทำเสียงทีได้ไหม
ไม่รู้ไม่ได้
ถ้าปากผีขนาดนั้นก็คงไม่ทำไม่ได้หรอกเหรอเจ้
ก็แบบเออหนูโอนเงินไปผิดค่ะพี่โอนเงินคืนได้ไหมทางร้านเขาบอกน้องเจ้าของอยู่ไหมล่ะอะไรเงี้ย
อืม
อ๋อเอาค่ะเอาค่ะพี่ก็หักไปเลยแล้วก็โอนส่วนต่างคืนให้น้องถ้าโอนปุ๊บ
อืม
เข้าเลยทั้งได้ทั้งของได้ทั้งเงิน
เออเลิศไปทำกันไหม
จบปะเออไปดิไป
เราไปเปิดให้เขาทำกัน
เดี๋ยวกู standby ตำรวจเอามึงไปมาทำกี่คดีเหรอหุยตอนนั้นอะที่นับข้อมูลเยอะมาก
<laughs> ไม่ทำมากี่ทีละ
รายชื่อผู้เสียหายรายล้อมนี่เป็นรูปหัวใจได้เลยค่ะวันนี้โทรไป10รายตกหลุมมาสัก2รายกูก็ได้เงินละก็ทำมาเรื่อยๆทุกวันทุกวันทุกวันคดีก็สะสมสะสมไม่รู้กี่ร้อยคดี
เออ แล้วทำไมคนถึงเชื่อว่านางเป็นเปิดร้านหรือว่านางดูเป็นไฮโซอะไรเงี้ย
เพราะว่าคือในตัวนางที่เปิดเป็น IG ใช่ไหมมันก็จะเป็นเหมือนประมาณว่า ทำ up ตัวแบบเป็นเซเลบริตี้ยังไม่มีใครรู้ว่าฉันไปโกงเขามาอะไรอย่างเงี้ยแบบเวลาไปงานแบบเขามีงานเดินพรมแดงใช่ไหมนางก็แอบเดินเดินอยู่บนพรมแดงแล้วก็ถ่ายรูป
อืม เดินเศษเสี้ยวหรือเปล่าแล้วคนถ่ายได้พอดีดอก
เซเซียแล้วก็เราพอก็ไล่น้องน้องหลบหลบหลบพอเขารู้ว่าแบบ
<laughs> หรอ
มีดาราคนนั้นคนนี้มาโอ้ยพี่คะหนูขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะแบบเอ๊ะ วันแล้วก็เอามาโพสต์วันนี้มางานกับเขานะคนนั้นคนนี้อะไรอย่างนี้เออ
โอ้ย เลิศ
ก็เก๋ๆ up profile ตัวเองไง
วิธีกระเทยนี่มันมีแบบนี้ด้วยเนาะ
มึงเคยทำปะ
ไม่เคยทำ
กูรู้ว่ามึงเคยทำไม่ต้องตอนแหลงก็เคยแบบไปปลอมแบบพวก
ไม่เคย
IG ดารามาหลอกขายของ
สรุปอีนี่รวมๆแล้วมันโดนมากี่คดี
เป็นร้อยคดีเลยค่ะ
กระเทย100 คดีเนี่ยนะ
กระเทย100
ปาวา
คดี
ปาวานชิคชิคกระเทย100 คดีโอ้ย
จริง
เข้ากันมากเลยแล้วทีนี้ตำรวจไปจับได้ยังไง
มันมีล่าสุดแบบนี้คือว่าไปถามที่ตำรวจเขาก็บอกว่าทำไมถึงจับได้เขาบอกว่า
อ่า อืม
เนี่ยมันไลฟ์สดเดินผ่านโรงพัก
รอ
ไลฟ์สดเดินผ่านโรงพักที่โชคชัยที่โคราชเดินผ่าน ตอนนี้หิวข้าวจังเลยอยากจะกินข้าวเที่ยงอะไรอย่างนี้ ตำรวจเขาก็ดู Facebook นางอยู่ก็แบบ
เดี๋ยว
เฮ้ยอีนี่ตรงไหนมากามาตรงไหนมากามาตรงไหนเฮ้ยแบบอยู่ร้านกินข้าวเราอะอะไรอย่างนี้เออไลฟ์ไป
สรุปโป๊ะแตกยังไง
ก็คือโป๊แตกคือตำรวจเขาบอกว่าไปเลยลงพื้นที่จับเอาไม้จับไปปุ๊บไปถึง
ตำรวจ ที่นั่นทำอะไรอยู่
ผมจากสน.โชคชัยครับขอตรวจประชาชนหน่อยแล้วนางก็ <laughs> กดปิดก่อน กดปิดรีบกดปิดเขาบอกว่าช่วงวิสุดท้ายของวีดีโอได้ยินเสียงนี้
จริงเหรอ
ผมตำรวจโชคชัยครับขอตรวจประชาชน ไม่ได้การแล้วกูโดนจับแล้วอะไรเออนางก็เลยโดนจับมาเลย
กูโดนจับแล้วรีบปิด
นั่นแหละโป๊ะมาก
นั่นคือคลิปสุดท้ายของนางก่อนลาตาย
โอ้ ก่อนลาตายกระเท
ลาตายได้สวยมาก
ย 100 คดีขอลาตาย
ขอลาตายค่ะไม่ไหวแล้วต้องท่าด้วยต้องท่าไปอุ้ยตาย รีบปิด
กูโดนจับแล้วอะไรอย่างนี้เออ
โอ้ยตายแล้ว สุดท้ายก็คือโป๊ะแตก
โป๊ะโป๊ะ
โดนตำรวจจับ เพราะว่าเดินไลฟ์สด
เดินไลฟ์สดอีกเหรอ
ผ่านหน้าโรงพัก
กูก็เลยไปนั่งดูก็ทีนี้ก็ไม่ไลฟ์สดอีกแหละ ทำเป็นคลิปเอาทำเป็นคลิปอัพ <laughs> กูกลัวไลฟ์สด
ล่าสุดค่ะเพิ่งไปไลฟ์สดมา